สิ่งเดียวที่พระไม่พูดกับคนใกล้ตาย หลายคนคิดว่า เวลาคนใกล้ตาย พระจะพูดให้สบายใจ จะปลอบ จะสอน จะบอกให้ไม่กลัว แต่รู้ไหม มีหนึ่งเรื่องที่พระไม่พูดกับคนใกล้ตาย ไม่ใช่เพราะไม่สำคัญ แต่เพราะถ้าพูดตอนนั้น ใจจะหนักขึ้น ไม่ใช่เบาลง และเรื่องนั้นอาจเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าพระควรพูดที่สุด
คืนนั้น ห้องผู้ป่วยเงียบกว่าทุกคืน ไม่ใช่เพราะไม่มีเสียง แต่เพราะทุกเสียงมันเบาลง เหมือนกลัวจะรบกวนใครบางคนที่กำลังจะเดินทางไกล เครื่องวัดหัวใจยังทำงาน แต่จังหวะมันช้าลง สม่ำเสมอ เหมือนกำลังนับถอยหลัง โดยไม่บอกใคร ชายชรานอนอยู่บนเตียง ดวงตาปิด ลมหายใจเข้าออกสั้นยาวไม่เท่ากัน มือหนึ่งวางนิ่ง อีกมือถูกจับไว้โดยลูกสาวที่พยายามกลั้นสะอื้น และตรงมุมห้องมีหลวงตานั่งอยู่ ไม่ขยับ ไม่พูด ไม่แม้แต่จะหลับตา หลายคนสงสัยว่าทำไมท่านไม่สวด ไม่ให้พร ไม่พูดอะไรเลย ทั้งที่นี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนคิดว่าคำพูดน่าจะสำคัญที่สุด
ความเข้าใจผิดของคนเป็น คนเป็นมักคิดว่า ก่อนตาย ต้องได้ยินคำดีๆ ต้องได้ยินคำปลอบ ต้องมีใครบอกว่า ไม่เป็นไรนะ อย่ากลัวนะ เดี๋ยวก็พ้นแล้ว แต่หลวงตากลับรู้ว่า ในวินาทีนั้นคำพูดทุกคำคือสิ่งใหม่ที่ถูกโยนเข้าไปในใจที่กำลังอ่อนล้า ใจที่อ่อนไม่ควรรับอะไรเพิ่ม แม้แต่สิ่งที่ฟังดูดี
สิ่งที่พระเห็น แต่คนทั่วไปไม่เห็น คนทั่วไปมองเห็นแค่ร่าง หลวงตามองเห็นจิต จิตในวินาทีใกล้ตาย ไม่เหมือนจิตตอนมีแรง มันไม่อยากคิด ไม่อยากเลือก ไม่อยากตัดสินใจ มันอยากพัก ถ้ามีใครบอกว่า บุญที่ทำไว้เยอะนะ จิตจะถามตัวเองทันทีว่า พอหรือยัง แล้วบาปล่ะ ยังติดอะไรอยู่ไหม ถ้ามีใครบอกว่า เดี๋ยวก็ไปที่ดี จิตจะเริ่มคิดถึงคำว่าดี แล้วก็กลัวว่า ถ้าไปไม่ถึงละ
เพราะฉะนั้น พระจึงไม่พูด ไม่ใช่เพราะไม่เมตตา แต่เพราะเมตตาที่สุด คือไม่เพิ่มภาระให้ใจ หลวงตาแค่นั่ง หายใจช้า อยู่ตรงนั้น เหมือนเสาเข็ม ให้ใจได้พิง ไม่มีคำสอน ไม่มีคำปลอบ มีแค่ความนิ่ง ที่ไม่เร่ง ไม่ดึง ไม่ผลัก วินาทีที่ทุกอย่างเบาลง ลมหายใจของชายชราเริ่มเบามาก จนแทบมองไม่เห็น ลูกสาวก้มลง ร้องไห้เบาๆ เหมือนกลัวพ่อจะได้ยิน แต่หลวงตายังนั่งเหมือนเดิม ไม่เศร้า ไม่ฝืน ไม่หนี เหมือนคนที่รู้ว่า หน้าที่ของตนไม่ใช่พาใครไปไหน แต่คือไม่ฉุดใครไว้
สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีคำพูด ในวินาทีหนึ่ง สีหน้าของชายชราผ่อนคลายลง เหมือนคนที่เลิกพยายามแล้ว ไม่มีคำว่า ต้องดี ไม่มีคำว่า ต้องไปให้ได้ มีแค่การยอมรับว่า สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น และมันก็เกิดขึ้นอย่างเงียบงัน หลังจากนั้น หลวงตาลุกขึ้นช้าๆ ไม่ได้พูดว่า ไปดีแล้ว ไม่ได้บอกว่าพ้นแล้ว ท่านแค่พนมมืออยู่กับความเงียบอีกครู่หนึ่ง เหมือนเคารพการเดินทางที่ไม่มีใครมองเห็น
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มเข้าใจว่า สิ่งเดียวที่พระไม่พูดกับคนใกล้ตาย คือเรื่องที่ทำให้ใจต้องคิดต่อ เพราะในวินาทีสุดท้าย ใจไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการการวางคำถามทั้งหมด
หลังความเงียบ ยังมีบางสิ่งไม่เงียบ หลังจากคืนนั้น คืนที่หลวงตาเลือกจะไม่พูด หลายคนคิดว่า เมื่อไม่มีคำพูด ทุกอย่างคงสงบแล้ว แต่ความจริงคือ แม้ในห้องที่เงียบที่สุด แม้ในร่างที่อ่อนแรงที่สุด ยังมีบางสิ่ง ที่ไม่ยอมเงียบตาม สิ่งนั้น ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่ความคิด แต่คือ ความยึดของใจ
หลวงตาเคยพูดเบาๆว่า คนเราไม่ได้จากไปพร้อมร่าง แต่จากไปพร้อมสิ่งที่ใจยึดอยู่ ร่างกายหมดหน้าที่ก่อน แต่ใจยังถืออะไรบางอย่างแน่น โดยที่เจ้าของใจอาจไม่รู้ตัว คนใกล้ตายไม่ได้ยึดสิ่งใหญ่ หลายคนคิดว่าก่อนตายคนจะยึดเรื่องใหญ่ๆ เช่น ทรัพย์สิน บ้าน สมบัติ ชื่อเสียง แต่จากเตียงคนไข้ หลวงตาเห็นมามาก และพบว่า ใจไม่ค่อยยึดของใหญ่ แต่ยึดเรื่องเล็กๆที่ค้างอยู่
เรื่องเล็กที่หนักกว่าภูเขา บางคนยึดคำพูดที่ไม่ได้พูดออกไป วันนั้น ถ้าฉันพูดคำขอโทษคงดี บางคนยึดสายตาที่ไม่ได้มองให้เต็มที่ ฉันมัวแต่ยุ่งจนไม่เคยมองหน้าเขาจริงๆ บางคนยึดบทบาท ฉันเป็นพ่อที่ดีพอหรือยัง ฉันเป็นลูกที่ดีพอหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่บาป ไม่ใช่กรรมหนัก แต่คือ ความค้างคา ใจไม่กลัวตาย แต่กลัวยังไม่จบ หลวงตาเคยเห็นคนหนึ่ง หายใจติดขัด ไม่ใช่เพราะร่างกาย แต่เพราะใจ เมื่อมีคนกระซิบถามว่า ยังห่วงอะไรอยู่ไหม น้ำตาไหลออกมา ทั้งที่ร่างแทบไม่มีแรงแล้ว คำตอบมีแค่ว่า ฉันยังไม่ได้บอกเขา ว่าฉันรักเขา สิ่งสุดท้ายที่ใจยึด ไม่ใช่ใคร แปลกแต่จริง ใจไม่ได้ยึดคน แต่ยึดความรู้สึกที่ยังไม่ได้ทำให้สมบูรณ์ ไม่ใช่ลูก แต่คือความรู้สึกผิดที่ไม่ได้อยู่กับลูก ไม่ใช่พ่อแม่ แต่คือคำขอบคุณที่ไม่เคยพูด ทำไมใจถึงยึดสิ่งนี้ เพราะใจไม่ได้ต้องการแก้ไขอดีต แต่ต้องการความสมบูรณ์ทางความรู้สึก เมื่อยังรู้สึกว่าบางอย่างยังไม่ถูกพูด ยังไม่ถูกยอมรับ ใจจะไม่ยอมวาง หลวงตาไม่รีบช่วยแก้ ในหลายกรณี หลวงตาไม่ได้บอกว่า ไม่ต้องคิดแล้ว แต่แค่พูดเบาๆว่า รับรู้มันเฉยๆ ก็พอ เพราะการพยายามวาง คือการยึดแบบหนึ่ง
วินาทีที่ใจเริ่มคลาย เมื่อใจได้รับอนุญาตให้รู้สึก โดยไม่ต้องแก้ ไม่ต้องดี ไม่ต้องสมบูรณ์ ความยึดจะค่อยๆ คลายเอง ไม่ใช่เพราะเข้าใจ แต่เพราะไม่ต่อต้านแล้ว สิ่งที่ใจวางได้ โดยไม่ต้องแก้ บางคนจากไปได้ ทั้งที่ยังไม่ได้พูด ไม่ได้ขอโทษ ไม่ได้อธิบาย เพราะในที่สุด ใจยอมรับว่า ชีวิตนี้มันเป็นแบบนี้เอง และนั่นเพียงพอแล้ว สิ่งที่เรื่องนี้กำลังเตือนคนฟัง ถ้าวันนี้ยังมีคำบางคำที่คุณไม่กล้าพูด ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่คุณผัดวันไว้ โปรดรู้ว่า ใจจะจำมันจนถึงวินาทีสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อทรมานคุณ แต่เพราะมันอยากจบอย่างสมบูรณ์
ธรรมะที่ฝากไว้ก่อนนอน การเตรียมตัวตายไม่ใช่การคิดถึงความตาย แต่คือการใช้ชีวิตให้ไม่ค้างคา พูดในวันที่ยังพูดได้ กอดในวันที่ยังกอดได้ ขอโทษในวันที่ยังมีเสียง เพื่อให้วันหนึ่ง เมื่อความเงียบมาถึง ใจจะไม่ต้องยึดอะไรไว้เลย บางที สิ่งสุดท้ายที่ใจยึด ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ใครสักคน แต่คือความหวังเล็กๆ ว่าฉันควรจะทำให้ดีกว่านี้ และเมื่อใจยอมรับว่ามันดีที่สุดแล้ว เท่าที่จะเป็นได้ ใจก็พร้อมจะวาง
ตายแล้ววิญญาณออกจากร่างอย่างไร คำถามที่มนุษย์ถามกันมาทุกยุค ตั้งแต่มนุษย์เริ่มรู้ว่าตัวเองต้องตาย คำถามหนึ่งก็เกิดขึ้นพร้อมกันคือ แล้วหลังจากนั้น อะไรจะออกจากร่างเรา หลายคนเรียกมันว่าวิญญาณ บางคนเรียกว่าดวงจิต บางคนไม่กล้าเรียกชื่อมันเลย แต่ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้คำว่า วิญญาณลอยออกจากร่างอย่างที่เราเข้าใจกัน พระองค์ใช้คำว่า จุติจิต คือจิตที่ดับจากภพนี้ และปฏิสนธิจิต คือจิตที่เกิดขึ้นต่อ ไม่ใช่ดวงเดิมวิ่งย้าย แต่เป็นกระแสต่อเนื่อง เหมือนไฟจากเทียนเล่มหนึ่ง จุดไปอีกเล่มหนึ่ง
วินาทีที่ร่างกายหมดหน้าที่ ก่อนที่คนเราจะตาย ร่างกายจะค่อยๆ ปล่อยการควบคุม ลมหายใจสั้นลง มือเท้าเย็น การรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ค่อยๆ ดับไปทีละอย่าง แต่ในขณะที่ร่างกำลังปิดระบบ สิ่งหนึ่งกลับชัดขึ้น นั่นคือใจ ใจไม่ได้ดับพร้อมร่าง ใจยังรับรู้ แม้ร่างจะไม่ตอบสนองแล้ว พุทธไม่พูดว่าวิญญาณออก แต่พูดว่าจิตดับ จิตเกิด นี่คือจุดสำคัญมาก ในพุทธศาสนา ไม่มีภาพวิญญาณลอยออกจากร่างไปยืนมองศพตัวเอง แต่เป็นกระบวนการที่ละเอียดกว่านั้นมาก คือ จิตดวงสุดท้ายในภพนี้ดับลง แล้วจิตดวงใหม่เกิดขึ้นต่อทันที ไม่มีช่องว่าง ไม่มีการลอย ไม่มีการเดินทางในอากาศ เหมือนกระแสไฟไม่ได้วิ่งออกมา แต่เปลี่ยนจุดทำงาน
แล้วคนที่เห็นแสง เห็นตัวเองลอย คืออะไร
ประสบการณ์ที่คนเล่า เช่นเห็นแสง เห็นคนรัก เห็นตัวเองเบา ในทางพุทธอธิบายว่า นั่นคือ อารมณ์ของจิตก่อนดับ จิตในวินาทีสุดท้าย จะดึงเอาอารมณ์ที่คุ้นเคยที่สุดขึ้นมาเป็นภาพ ไม่ใช่เพราะวิญญาณออก แต่เพราะจิตกำลังยึดสิ่งนั้นเป็นที่ตั้งสุดท้าย จิตสุดท้ายสำคัญกว่าชีวิตทั้งชีวิตไหม คำตอบคือ ไม่ใช่สำคัญกว่า แต่เป็นผลรวมของทั้งชีวิต จิตสุดท้ายไม่ได้ขึ้นเคยลอยๆ แต่มันคือนิสัยของใจที่ฝึกมา คนที่ทั้งชีวิต ฝึกวาง ฝึกยอมรับ จิตสุดท้ายมักเบา คนที่ทั้งชีวิต ยึด กลัว ค้างคา จิตสุดท้ายมักหนัก ไม่ใช่เพราะกรรมมาลงโทษ แต่เพราะใจคุ้นกับแบบนั้น ตอนที่คนเรียกว่า วิญญาณออก จริง ๆ คืออะไร สิ่งที่คนทั่วไปเห็นว่า เขาเพิ่งไปนะ เหมือนยังอยู่ ในทางพุทธ คือช่วงที่ จิตดับจากร่างแล้ว แต่ผลของการรับรู้ทางใจของคนเป็นยังไม่ดับ ร่างยังอุ่น ความผูกพันยังทำงาน ใจของคนที่อยู่ยังไม่ยอมรับ เลยรู้สึกว่า เขายังอยู่
ไม่มีใครลอยไปไหน มีแต่เหตุปัจจัยพาไป พุทธศาสนาไม่สอนว่า มีตัวเรา ย้ายจากร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่ง แต่สอนว่า มีเหตุพาให้เกิดผล เมื่อเหตุพร้อม จิตก็เกิด เมื่อเหตุหมด จิตก็ดับ เหมือนคลื่นในทะเล ไม่มีคลื่นไหนย้ายที่ มีแต่คลื่นใหม่ เกิดจากน้ำเดิม แล้วควรเตรียมตัวยังไง ไม่ให้จิตออกอย่างหนัก คำตอบไม่ใช่ การท่องคาถา หรือรอทำตอนใกล้ตาย แต่คือ การใช้ชีวิตแบบนี้ เคลียร์ความค้างคา ฝึกยอมรับความจริง ไม่หลอกตัวเอง รู้ทันใจตัวเองบ่อยๆ เพื่อให้วันหนึ่ง เมื่อร่างหมดหน้าที่ ใจจะไม่ต้อง ดิ้นหาที่เกาะ ตายไม่ได้น่ากลัว แต่การไม่เคยเตรียมใจต่างหาก ในทางพุทธไม่มีภาพวิญญาณหลงทาง ไม่มีดวงจิตลอยเคว้ง มีแต่ใจที่พร้อมกับใจที่ไม่พร้อม และสิ่งนั้นไม่ได้ตัดสินกันตอนตาย แต่ตัดสินกันตั้งแต่ยังมีลมหายใจ
ทำไมบางคนไปอย่างสงบ แต่บางคนไปอย่างทรมาน มีพระเฒ่ารูปหนึ่ง ท่านนั่งเฝ้าคนใกล้ตายมาทั้งชีวิต ท่านเคยถูกถามบ่อยมากว่า หลวงตา ทำไมบางคนหลับตาไปเฉยๆ แต่บางคนดิ้น ทรมาน ร้องไห้ หวาดกลัว หลวงตาไม่ตอบทันที ท่านแค่ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า เพราะความตายไม่ได้เริ่มตอนลมหายใจสุดท้าย แต่มันเริ่มตั้งแต่วันที่เราเผลอใช้ใจผิด ความตายไม่เท่ากัน เพราะใจไม่เท่ากัน ในทางพุทธ ความตายไม่ใช่ประตูบานเดียวกันสำหรับทุกคน ร่างกายเหมือนกัน เตียงโรงพยาบาลเหมือนกัน เสียงเครื่องช่วยหายใจเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือ ภาพสุดท้ายที่ใจเห็นก่อนดับ บางคนในวินาทีสุดท้าย ใจเห็นลูกหลาน เห็นความดี เห็นสิ่งที่เคยให้ เคยเสียสละ ใจอ่อนลง คลาย วาง เหมือนคนที่รู้ว่าถึงเวลาพักแล้ว เขาจึงไปอย่างสงบ แต่บางคนใจไม่ได้อยู่ตรงนั้น ใจยังวิ่ง ยังหวง ยังกลัว ยังค้าง ค้างคำพูดที่ไม่ได้พูด ค้างเงินที่ยังหวง ค้างความผิดที่ไม่เคยขอโทษ ค้างความโกรธที่ไม่ยอมปล่อย ร่างกายนอนนิ่ง แต่ใจวิ่งสุดแรง นี่แหละ ความทรมานก่อนตาย
สิ่งที่ทรมานไม่ใช่ความตาย แต่คือการยึดติดครั้งสุดท้าย พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่า ความตายโหดร้าย ท่านสอนว่า ตัณหาต่างหากที่โหดร้าย ก่อนตาย ตัณหาจะทำงานหนักที่สุด มันกระซิบว่า ยังไม่อยากไป ยังไม่ได้ใช้ชีวิตพอ ยังห่วงเขา ยังเสียดาย ยังกลัว คนที่ไม่เคยฝึกปล่อย จะถูกตัณหาลากใจ เหมือนคนกำลังจมน้ำ ยิ่งดิ้น ยิ่งทรมาน แต่คนที่เคยฝึกดูใจ เคยเห็นความไม่เที่ยง เคยวางเล็กๆ มาทั้งชีวิต ในวินาทีนั้น เขาแค่ทำสิ่งที่เคยซ้อม วาง อีกครั้ง ครั้งสุดท้าย ทำไมพระจึงไม่พูดปลอบคนใกล้ตาย หลายคนสงสัยว่า ทำไมพระบางรูปนั่งเงียบ ไม่พูดว่า อย่ากลัว ไม่พูดว่า เดี๋ยวไปที่ดี เพราะหลวงตารู้ว่าคำพูดเหล่านั้นอาจทำให้ใจวิ่งออกนอก คำปลอบอาจกลายเป็นการดึงใจกลับมาเกาะโลก สิ่งที่พระทำจริงๆ คือ เป็นที่พึ่งให้ใจนิ่ง ความนิ่งคือของขวัญสุดท้าย
4. คนที่ไปทรมานไม่ได้เป็นคนเลว นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ในทางธรรมไม่มีใครสมควรทรมาน คนที่ไปอย่างยากไม่ใช่เพราะเขาชั่ว แต่เพราะเขาไม่เคยมีโอกาสวาง
บางคนทั้งชีวิตต้องสู้ ต้องอด ต้องแบก ต้องเป็นเสาหลัก เขาไม่เคยพัก ไม่เคยปล่อย ไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยอ่อนแอ พอถึงวันสุดท้าย ใจจึงไม่รู้จักทางวาง 5. บทเรียนสำหรับคนที่ยังหายใจ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนใกล้ตาย แต่มันคือเรื่องของคนที่ยังมีเวลา ถ้าอยากไปอย่างสงบ ไม่ต้องรอวันสุดท้าย เริ่มจากวันนี้ วางเรื่องเล็กๆ ให้เป็น ยอมแพ้บ้าง ให้อภัยบ้าง ปล่อยให้บางอย่างไม่สมบูรณ์ เพราะความตายไม่ถามว่าเราพร้อมไหม แต่มันจะถามว่า ใจคุณเคยวางเป็นหรือยัง